โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Diner Delights นะครับ ก็เป็นร้านอาหารเลิศรสนะครับ ไม่รู้ว่าแตกดีหรือเปล่านะ แต่ว่ามีท่านผู้ชมบอกว่าเกมนี้แตกดีอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอแวะเข้ามาจัดหน่อยละกันนะครับ มาด้วยงบ 4,000 กว่าบาทนะครับ bet แรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet 100เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม auto 30 รอบนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ Siam855 นะครับ วันนี้ก็แวะเข้ามาจัดเป็นเกมแรกเลยนะครับ มาลองดูซิว่าเกมแรกผมวันนี้จะแตกดีหรือเปล่านะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยหน่อยละกันนะครับ เมื่อวานก็แจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 10 รางวัลนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้รอบนี้ก็รอเป็นรอบต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ auto เหลือแค่15 รอบนะครับ เกมนี้ก็ใช้แค่ scatter 3 ตัวเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชม ตัวแพงสุดก็จะเป็นสเต็กนะครับ เอาจริงเกมนี้ตั้งแต่เปิดตัวมานี้ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ารอบนี้แตกดีก็อาจจะกลับมาย้ำบ่อยนะครับ เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะท่านผู้ชม โอ้โห แป๊บเดียวนะฮะ ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วท่านผู้ชม จะรอดหรือเปล่านะ เกมแรกนะครับ มาต่อหน่อยเพื่อน สวย จัดไปครับท่านผู้ชม โอ้โห บอกมาแค่ 20 กว่าบาทนะครับ มาตอนนี้ก็ตามทุนไปก่อนเลยกันนะครับท่านผู้ชมผมจะดัน bet 100ไปเลยนะครับ มาดอกนี้ได้เปล่า เอาแล้วไงท่านผู้ชม 250 นะครับ มีตัวคูณลงขนาดนี้ผมว่าพอได้อยู่นะ วิดอกนี้คูณ 5 นะครับ จัดไปครับท่านผู้ชม มาบวกมา 2,250 บาทนะครับ ก็ยังพอไปต่อได้อยู่นะ <laughs> อ่ะสู้ต่อเลยนะครับท่านผู้ชม รอบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะเล่น bet หนักไปเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็สตาร์ทไปที่ bet 100นะครับ อ่ะลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเพิ่ม bet แล้วกันท่านผู้ชม bet 200นะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยรอบนี้ก็ขอให้มีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะครับ อยากรู้ว่ามันจะแตกดีหรือเปล่าท่านผู้ชมถ้าได้ลุ้นเข้าฟรีนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาเกมแรกนี้ผมขอกำไรบวกสัก1,000 2,000ก็โอเคนะครับ เอาเข้ามา 4,000 กว่าบาทนะ วิโอ้ยจัดไปครับท่านผู้ชมเจอของฟรี bet 200นะครับ ดูซิว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับ ดอกแรกไปได้อยู่ท่านผู้ชมต่อเลยเพื่อน เกมนี้ดูทรงผมว่าถ้า combo ไหลดีก็อาจจะแตกดีก็ได้นะครับ ถ้าตัวคูณลงเยอะด้วยนะครับ โอ้โห เกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> ไม่จ่ายเลยนะครับ มา ดอกนี้คูณ5นะครับ บวกมา100กว่าบาทนะครับ ผมว่าตัวแพงไม่ค่อยลงนะ ส่วนมากก็จะลงเป็นตัวถูกๆนะครับ ถ้าตัวแพงลงก็อาจจะไปต่อได้อยู่ท่านผู้ชม อุ๊ยฟรีซ้ำฟรีหรือเปล่า เกมนี้ถ้ามีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ scatter ลง3ตัวก็ได้นะ แค่ลง2ตัวก็บอก free spin ให้อีก5รอบนะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อุ๊ยโอ้ยเชี่ย เกินไป1ตัวครับท่านผู้ชม ไม่ได้เกินนะ มันขาดนะ <laughs> ไม่งั้นนี่เจอฟรีซ้ำฟรีเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้โอกาสแตกก็เหลือแค่6รอบสุดท้ายนะครับ จะแตกถึงพันหรือเปล่านะท่านผู้ชม ดูทรงผมว่า 50-50 นะ อุ้ยดอกนี้คูณ14นะครับ โอ้โห บวกมาแค่280นะครับ ขอตัวแพงหน่อยเพื่อน มาเดี๋ยวจบเกมนี้ก็ดูก่อนว่าจะไปต่อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขามาเล่นบอกเลยว่าคิดยากมากท่านผู้ชมสำหรับค่าย PG นะครับ ช่วงนี้เกมไหนที่เข้าไปเล่นปุ๊บมันแตกดีก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เผื่อว่าสนใจก็จะไปตามดูนะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาลุ้น1รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ขอแบบเบิ่มๆหน่อยละกันท่านผู้ชม ต่อเบ้า สวยจัดไปครับ เอาอีกเพื่อน ขอตัวคูณเยอะๆหน่อยนะครับ ลิ้นเริ่มพันแล้ว <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้คูณ21นะครับ บวกมา 3,000 กว่าบาทนะครับ รอบสุดท้าย ว้าวเฉย โอเคครับผม รอบนี้ก็บวกมา 8,400 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม เอาจริงๆก็พลาดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้ามันจ่ายก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ขาดทุนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทั้งทุนคืนแล้วก็กำไรด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นเศษหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีเศษประมาณ500กว่าบาทนะครับ เศษหมดผมก็เพ่นละท่านผู้ชม เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าขอกำไรบวกเพิ่มสัก 1,000-2,000 ก็โอเคแล้วนะครับ เกมแรกก็ไม่ค่อยอยากจะเอาอะไรเยอะนะครับท่านผู้ชมไม่ขาดทุนก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกมแรกขาดทุนปุ๊บนี่ผมเลิกเลยนะ ผมไม่ไปต่อแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไปต่อได้ก็ ไปสักเกม2เกมนะครับท่านผู้ชม มาตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมได้กำไรมาประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้ลุ้นเข้าฟรีนี่ผมว่า ดูทรงแล้วน่าจะไปต่อยากนะครับ เพราะว่าข้างนอกคอมโบไม่ค่อยไหลนะครับท่านผู้ชมต้องพึ่งฟรีเกมอย่างเดียวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้น300สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ต่อไหม เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยนะ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อสักเกม 2 เกมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ